ติดตาม โครงการห้วยบอนมาเบิ่งเขื่อนครับ มากับเกษตรเพิ่น เวลาฝนตกมันก็ไหลลงมาอันนี้เนาะมันก็ไหลลงไปพุ่นเลย โมเมนต์เขาเฮ็ดเป็นเป็นแบบอันอันนั้นอยู่บ่เป็นแบบเป็นแบบน้ำน้ำซึมแบบใต้ดินน่ะนะแบบ
เพราะมันต้องใส่หินเด้ ต้องใส่หินไอ้
อิหยังก็ธนาคารใต้ดินน่ะนะ
ใส่หินเอาน้ำหนักมัน
เอาหินมาร่องไปมันซึมลงเนาะ
หินหินที่บ่ได้
ในโซนอันนั้นไหมโซน
โอ้ยปวดขาเหือนเลย
นั่น
ใช่
ขึ้นไปเร็วเพิ่นถ่ายอยู่ข้างบนอยู่นั่น
เอ้ยเดี๋ยวมาเฮ็ดอันบันไดสูงกว่านี้
ขามาขันมามาเสียนฝุ่นดีกว่าไป <laughs> มาเสียนฝุ่นขึ้นนี้เลย
แม่นบ่ มาแต่
อ๋อมานี่ละครับ
มาแต่บ้าน
มานี่ละ
น้ำไหลเริ่มไหลกว่ารอบก่อนนะ อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำเริ่มเก็บน้ำ งูวิวดีแห้งครับ
โอ้นี่สปริงเวย์เลย
โอ้น้ำสิล้นแล้ว
เบิ่งหมองระบายน้ำบ่ บ่ทันได้ปล่อย ปาด ปล่อยลงนี่สิบ่เต็มนี่สิบ่ปะโถบ่ บ่ทันหล่น ฝายน้ำหล่น ฝายน้ำหล่น เป็นฝายน้ำหล่น ติดกับเขื่อนเป็นวัดครับ วัด วัดอยู่ข้างบน อ่างน้ำออกน้ำระบายน้ำหล่นมันจะออกไปนี้ลงไปพื้นที่มาเด็ดๆก็ได้เบิ่งเด็ดๆแจ้งจ้างปางดีขนาด
มันมือแรกเด้ มือแรกเลยจ้ะมื้อนี้
มือแรกมือแรกมือแรกก็เลยน้ำไหลก็เลยได้ฝนแห้งได้แล้วครับมือสุดท้ายก็ใส่ซ้ำมันมี
ใส่กับฟ้าคนฟ้าแล้วเด้มันจบ
<laughs> ฝ่าไว้มันเบิด